Aryabhalokitishvara Bodhisattva Gambhira Prajna Paramitam Charam Charamano Viyavalokitishvara Panchaskandha Asatascha Swabhava Sunyam Pashyati Swaha Niha Shariputra Rupam Sunyam Sunyata Viva Rupam Rupam Navita Sunyata Sunyata Navita Sarupam Yarupam Sa Sunyata Ya Sunyata Sarupam Diva Diva Viyanasam Samskara Vijnanam Iha Shariputra Sabadama Sunyata Lajjana Anupana Aniruddha Amala Arimala Anura Aparipurna. Tasma Shariputra Sunyatayam Narupa Navinyana Na Samyana Samskara Nama Vijnanam Na Chasusrotra Prana Jiva Kaya Manasa Rupam Shata Gandharasa Spasta Diyadama Na Chasudatu Yavana Manovinyanam Dhatu Na Vidiya Na Vidiya Jayo Yavana Jaramarana Na Jaramarana Jayo Na Dukkha Samudaya Nirodha Magga Na Jnanam Na Prapti Na Visaya Tasmana Prapti Bhavani Sabana Prajna Paramita Asritya Viharatya Chitta Avarana Chitta Avarana Nastika Natrasto Viparyasa Patikanda Nishtanya Bandam Triya Vyavasita Sabba Buddha Prajna Paramita Asritya Anuttara Samyasa Bodhi Abhisambodha Tasma Yata Viyam Prajna Paramita Maha Mantra Mahaviya Mantra Anuttara Mantra Asama Samadhi Mantra Sarva Dukkha Prasamana Samyama Mityatva Prajna Paramita Mukha Mantra Tadi Diyatani Gate Gate Paragate Parasamgate Bodhi Swaha.
หยุดอยู่กับที่ หลับตา สูดลมหายใจเข้า กว้างลึกเต็ม ให้เต็มปอดแล้วพ่นลมออกมาเบาๆยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้าตามดูลมว่าลมไปสุด ที่ไหน แล้วหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ทิ้งลมหายใจ อยู่กับความว่าง ทำไมหายใจเข้าอีกทีลมยังค้างอยู่ ยังหายใจไม่เต็มที่สูดลมหายใจเข้ากว้างลึกเต็ม เหล่านี้เป็นความจำเป็น แต่หายใจออกเบาๆยาวๆช้าๆอย่างหมดจดแล้วก็ผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่ง แล้วหายใจออก อยู่กับความว่าง ตั้งมั่นในความว่างสถิตอยู่ในความว่าง ยืนหยัดอยู่บนความว่าง รู้อยู่ว่าว่าง สมองว่าง ใจว่าง อารมณ์ว่างจิตว่างกายว่าง ลืมตามองไปในทิศทั้งสี่ว่าว่างครบไหม มีทิศไหนบ้างที่ไม่ว่างและขัดข้อง บางครั้งคนเราจะทำความดีทำความว่างอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรประจำทิศที่มาขัดขวาง ว่างครบทุกทิศแล้วลงนั่ง กลับขึ้นไปยืนใหม่ ยังข้ามขั้นตอน สอนแล้วไงว่าให้ถามตัวเองก่อนว่าจำเป็นหรืออยาก เราว่างแล้วนั่งเราต้องการจำเป็นเป็นความจำเป็นของกายหรือเป็นความอยากค้นหา แล้วจึงนั่ง ถ้าอยากนั่งอย่าไปยอมมันแต่ถ้าจำเป็นเพราะร่างกายเรามันเปลี้ยมันเพลีย มันเมื่อยมันขบ มันต้องการผ่อนคลายจากเยอะเดินมายืนนานแล้วก็ต้องลงนั่งเป็นความจำเป็นจึงนั่ง นี่คือมหาสติปัฏฐาน ยืนเดินนั่งนอน มีสติรู้ชัดต้องตอบปัญหาถามปัญหาตอบปัญหาตัวเองได้ เพราะนี่คือจำเป็น แล้วเมื่อนั่งลงไปแล้วถามตัวเองต่อมาว่าจำเป็นจะต้องทำอะไรต่อไปอีก หรือนั่งลงไปแล้วก็เสพความว่างเฉยๆมันจะกลายเป็นความเกียจคร้านและคุ้นเคยไปหรือเปล่า หรือต้องการจะพักเสพความว่างเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายตอบและถามปัญหาตัวเอง คุยกับตัวเอง คำว่าต้องการพักเนี่ยเป็นสันหลังยาวเกียจคร้าน หรือจำเป็น เพราะมันใกล้เคียงกับคำว่าโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินพักหน่อยวะ แต่อย่างนี้ไม่ใช่นะนี่มันเกียจคร้านสันหลังยาวนะ ความว่างไม่ใช่อยู่นอกกายแต่อยู่ภายในกาย การเพ่งความว่างต้องเพ่งจากในกายตน อย่าไปยุ่งกับลมหายใจอย่าไปยุ่งกับนิมิตเครื่องหมายและแสงสว่างโอภาส หรือปีติสุขใดๆ บอกแล้วไงในความว่างไม่มีทุกข์เมื่อมันไม่มีทุกข์มันก็ไม่มีสุข ไม่มีขนพองสยองก้าวไม่มีอะไรทั้งนั้น เพราะมันไม่มีอะไรมันจึงว่าง ถ้ามันมีอะไรมันก็ไม่ว่าง ทีนี้ลองทดสอบตบะตัวเองซิว่าหลับตาแล้วเพ่งความว่างภายในกาย เพิ่มเข้าไปอีก ถามว่าทำไมเพิ่ม ก็ทำให้มันว่างทั้งกระดูกทั้งกายทั้งใจทั้งเนื้อหนังมังสา เพ่งโครงสร้างภายในกายตน ดูรูปนั่งตัวเองเป็นประมาณ และให้มันว่างสนิท สมัยก่อนผู้ที่บ้าเรียนอิทธิวิธีเขาจะใช้วิชานี้สำหรับที่ทำให้หายตัวเรียกว่ากำบังกาย หรือบังบทตัวเอง หรือทำให้ตัวเองหายไป ถ้าไม่มั่นใจว่าจะเพ่งได้ ก็อย่านั่งสับประงก ต้องลุกขึ้นยืน เพ่งอยู่ภายในกายตน ตั้งแต่หัวจดปลายเท้าในรูปนั่งให้ว่างทั้งหมด นี่เป็นคำสอนที่แตกต่างจาก2 วันที่ผ่านมา เพราะมันต้องพัฒนาขึ้น แค่ให้เสพอารมณ์ความว่าง เสพสภาวะความว่าง แค่คุ้นเคย ก็ต้องเคลื่อน ต้องพัฒนา ระวังจะมีแขกแปลกหน้าเข้าไปเยือน เมื่อรู้ตัวแล้วทำไมไม่ลุกขึ้นยืน เปิดประตูรับแขกเข้าไปโดยไม่รู้สึกเลยเหรอ โดนปอกคอแห่งถีนมิทะ คอให้หัวผงกงึกงากงึกงากยังไม่รู้สึกอีก พวกที่โดนแขกแปลกหน้าครอบงำต้องลืมตาแล้วลุกขึ้นยืน ผู้ที่ไม่โดนก็พัฒนาต่อไป ทำให้จิตดิ่งมากที่สุด ให้แข็งแรงที่สุดเป็นจิตศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ นี่เป็นขั้นตอนที่จะก้าวข้ามเข้าไปสู่โคตภูญาณละ ไม่รู้สึกตัวอีกคุ้นเคยกับความผิดพลาดและโดนปอกคอแขวนคอซะจนคุ้น นั่งสับประงกยังไม่รู้สึกตัวอีกว่าโดนครอบแล้วงำครอบงำแล้ว ไม่ปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองออก เปลี่ยนจากนั่ง เพ่งภายในกายตนด้วยความว่างให้ลุกขึ้นยืนทั้งหมด ลืมตาและให้เห็นรูปนั่งตัวเอง ให้กลายเป็นความว่างเป็นอากาศธาตุไปให้ได้ ลืมตาและให้เห็นรูปร่างรูปยืนของตัวเองให้เป็นอากาศธาตุให้ได้ เพ่งอยู่อย่างนั้นตั้งแต่หัวจดปลายเท้า ทีนี้หลับตา เหมือนเดิม เพ่งให้ชัดขึ้นให้แนบแน่นสนิทมากขึ้น ไม่ต้องคิด ไม่ได้ใช้สมองคิด ใช้จิตเพ่ง ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะใช้การวิเคราะห์ตรึก ยังอยู่ในขั้นตอนต้นๆเลยจากขั้นนี้ไปจึงจะมาตรึก ว่าร่างกายประกอบไปด้วยโครงสร้างอะไรบ้าง มีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ขนผมเล็บฟันหนังเป็นธาตุดิน เลือดน้ำเหลืองน้ำหนองดีเสลดน้ำลายมูดคูดเป็นธาตุน้ำ ไฟที่ทำให้ร่างกาย ทรุดโทรม เผาผลาญร่างกายให้เร่าร้อน เป็นธาตุไฟ ลมหายใจเข้าออกและลมในข้อลมในช่องท้องลมในลำไส้เป็นธาตุลม นั่นอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ตอนนี้ให้เพ่ง ให้มันว่างทั้งหมด เดี๋ยวถ้าล้มไปกูจะซ้ำ ยืนยังหลับเลยอ่ะ มันทำเป็นอาชีพจริงๆ ตั้งแต่หัวจดปลายตีน ว่าง ว่างในรูปยืน ความว่างมันต้องมีได้ทั้งรูปยืนรูปนั่งรูปนอนแล้วก็รูปเดิน จึงจะครบสูตร ที่ผ่านมาเราว่างโดยเพ่งสภาวะ แต่ที่นี้ว่างเพราะเพ่งกายในกาย เรียกว่าพัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ว่างอยู่ในกายยืน ต่อไปทดลองทำว่างอยู่ในรูปเดิน ทำไว้ให้เป็นแนวก่อน ต้องพยายามทำให้ได้ เป็นขั้นตอนสำคัญมากที่จะข้ามโคตภูญาณ ทีนี้ลงนั่งที่ว่าจะว่างได้ชัดเจนขึ้นไหมว่างในรูปนั่ง ยืนตรงไหนนั่งตรงนั้นแหละ ไม่เป็นนั่งทับกองขี้หมาก็แล้วกันถ้าเจอขี้หมาก็ให้มันว่างเข้าไป หลับตา ดูรูปนั่งให้ว่าง ลูกศิษย์กูเก่งจะตายไป เรื่องกล้วยกล้วย ว่างในรูปนั่งดูที่ชัดเจนขึ้นไหม